Just close your eyes and let them rest. I know it's hard to fall asleep, but do your best. 'Cause there's a place that I go.
นี่ค่ะ ลงมาข้างล่างเราก็เจอกับ ขนแมวที่เยอะเกินไปไหมเกิดอะไรขึ้น ใครทำอะไรอะลูก ทำไมขนมันกระจุยสักขนาดนี้ฮะโอ้โห และนี่เราได้ยินเสียงเด็กร้องนะคะ ก็คือ น้องเทียร่าอยากออกมาให้ไปนอนข้างใน โอเครู้แล้วลูก อยากออกมาก ดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยค่ะ เนี่ยในแต่ละวันนะคะ แค่ช่วงเช้าช่วงเดียวมันก็จะเต็มอย่างเงี้ยนะคะ ขนแมวบ้านเรา สวยงามแล้วตอนนี้ แล้วก็เช้ามานะคะ ก็กินอาหารเซ็ตสุขภาพค่ะ เน้นผักมากนะคะ มีปลาอยู่1ชิ้น วันนี้วันจันทร์นะคะ แต่ปิดเทอมแล้ว ทุกคนก็เลยอยู่บ้าน อันนี้น้องเทียร่าเก่งมากเลยค่ะเทียร่า <laughs> อยู่ในหมู่พี่ๆได้อย่างสบายเลยนะ แล้วหนูเป็นเด็กพูดมากเหมือนจัสมินหรือเปล่าเนี่ย ทำไมแบบพูดเยอะอ่ะ
あと羽の色もさ、ジャスミン。
Takes me back to fall when the snow begins to sing goodnight to all. But I will never leave your side. You're the reason to my pride. Never wither and runs dry. And your roses are my guides. Goodbye, my friend. Our love remains.
วันนี้นะคะเรามีแขกมาจากเมืองไทยนะคะ ลูกค้า Japanbb ทัวร์แถวบ้านคนแรก เดี๋ยวไปรับที่สถานีรถไฟค่ะ แล้วก็มีไกด์เด็กคือริคุไปด้วยนะคะ ที่วัดอุณหภูมิมันเสียปะคะเนี่ย 54 องศาคืออะไร มันจะอะไรปานนั้น แสดงว่ารถร้อนมากอะค่ะ รถ 54 องศาเลย <gasps> นาไปไหนลูก ถ้าลีน่าจะไปข้างนอกเนี่ยต้องเอาร่มแล้วก็ใส่หมวกด้วยห้ามไปแบบนี้ เดี๋ยวเป็นเนชูโจ เดี๋ยวเป็นฮีสโต ถ้าหนูจะออกไปข้างนอกต้องใส่หมวก เอาหมวกมาใส่ลูก ก็นี่มารอที่สถานีรถไฟฟุตโซแล้วนะคะ น่าจะใช่แล้วนะคะเนี่ย
กินขนมนะ
วันนี้คือแบบร้านยังไม่เปิดเลย <laughs> ร้านนี้เขามีร้านไอติมเปิดไหมเนี่ยลูกเขาเปิดหรือเปล่าอ๋อเปิดอยู่เปิดอยู่ เข้ามาชิมขนมนะคะอร่อยมาก อุ้ยลายแมวน่ารักอุ้ย เดี๋ยวร้านเขากำลังเปิดนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนปราสาทก่อนแล้วลงมาค่อย มาหาอะไรกินกันต่อ แวะซื้อน้ำก่อนนะคะไม่ให้เป็น heat stroke นะคะต้องจิบน้ำตลอดนะคะ จริงไหมไม่รู้นะ
シュワシュワ。
อ๋อเป็นแบบซ่าๆค่ะซ่าๆ
มันมีแอร์แน่นอน
แต่ร้านมันแบบดูน่ากินนะขอมาที่ศาลเจ้านะคะ เพื่อข้ามศาลเจ้าไปที่ปราสาท นี่มีคนไทยมาเที่ยวด้วยนะคะเจอภาษาไทยแล้ว เขาห้ามเขียนนะเนี่ยแต่คนเขียนเต็มคนไทยก็มาค่ะ นี่เราก็ไทยแลนด์จ้า เดินกันต่อนะคะ กับพี่หมูนะคะ <laughs> พี่หมูวันนี้มา ที่แถว อินุยามะครั้งแรก
ผมก็ยิ่งโอเคนะ
ค่าตั๋ว550 เยนนะคะ
ก็มาแล้วไง
มาเผชิญกับ บันไดอันชันนะคะนี่วิวสวย เราก็เดินขึ้นมานะอ่ะพี่ขูได้นั่งพักอะค่ะนั่งพักอ่ะนั่งพักกันก่อนค่ะ <laughs> อุ้ยเย็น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 
เย็นไหม
โอเคออกมาชั้นบนสุดของปราสาทแล้วเอ้ยลิคุอย่าไปใกล้มากมันอันตรายลูกเนี่ยออกมาตรงนี้มันจะน่ากลัวนิดนึงเพราะว่ารั้วต่ำ <laughs> ท้องฟ้าสวยงามมาก อ๋ออุ้ยลมเย็น สบายสวย ชมวิวไปรอบๆค่ะเพราะวิวตรงนี้สวยจริง ฝั่งนู้นคือจังหวัดกิฟุนะคะ นี่ขู่ตอนแรกว่าจะกินไอติมนะคะแต่เปลี่ยนใจกินคิชิเมนเป็นเส้นแบบนี้นะคะแบนๆแบบเย็นนะไม่ร้อนเพราะว่าหน้าร้อนต้องกินของเย็น
味がしない。
อากาศร้อนก็ต้องกินน้ำซุปใส่น้ำแข็งนะคะ เพื่อความเย็น
今なんかあったよ。
แล้วก็ในร้านนี้เขาก็มีของฝากของจังหวัดกิฟไอจินะคะเมืองอินุยาม่าอ๋ออันนี้ก็ของนาโกย่าของฝากชื่อดังนาโกย่าเขาน้องไก่อะไรของเขาเนี่ยความแมวน่ารักทุกอัน อินุแปลว่าหมานะคะ ก็เลยต้องเป็นรูปหมา น่ารักไว้ก่อน จากอากาศร้อนนะคะ เราจะแวะเข้าอีกร้านหนึ่งนะคะ เข้ามานั่งแตกแอร์เย็นๆที่ร้านค่ะ ร้อนมาก นี่ของนิคุเป็นสตรอเบอรี่ตั้ง5ลูกเนี่ย550 เยน <laughs> อันนี้ก็จะดูแบบงาม มีหลายแบบนะคะ เขายังมีเครื่องเกมอยู่ไหมลูก มีอยู่ มีอยู่ อ่ะ นิคุจะมายิงปืนค่ะ ต้องเล็งไปที่ตัวโดดันดักนะคะ เล็กๆตรงนั้น
Just close your eyes and let them go.
อุ้ย เขาให้3ลูกนะคะ 3 ลูก 200 เยนค่ะ
Fall asleep, but do your best. 'Cause there's a place that I go to when I want to hide.
ร้านเนื้อฮิดะค่ะ
超
เพิ่งเคยยิงปืนไงหนูเคยเพิ่งจับปืนครั้งแรกมั้งใช่ไหม
うん。
เออเราไม่เคยยิงมาก่อนนะ
ゲームでやってるだけだよ。ゲームで練習してんだよ。
เนี่ยเขาเมื่อกี้ยิงไม่ได้นะ ให้ขนมมา1ชิ้น 200 เยน เราเดินกลับไปขึ้นรถนะฮะ
近くでやってたし。
อ้าว
こうやってさ、戻るじゃん。
อ๋อ เขาก็ต้องให้อยู่ยืนไกลๆไงลูก
でさ、
เดินผ่านร้านซูชิเนื้อก็ต้องซื้อชิมนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อฮิดะนะคะ ซึ่งเนื้อฮิดะนี่ก็อยู่จังหวัดกิฟุเมืองข้างๆอ่ะ
My friend, our love remains, but not this way. I'm in your garden as I take.
ฝั่งหนูจ้ะ หนูต้องเอาตะเกียบลูก
Just feel the wind. If you look close,
เป็นไง อร่อยไหม
you see the lilies dance and how they slowly grow.
คำแรกติดคอเล็กน้อยนะ แต่คำสองก็ค่อยๆกินแล้ว กินคำใหญ่ไป เอาเข้าตรงบ้านเก่าที่เขาให้เข้านะ เข้ามาหลบแดด <laughs> ก็เป็นบ้านเก่าที่เขาให้เราเข้ามาชมนะคะ บ้าน 190 ปีสมัยเอโดะ ซึ่งแบบพยายามคงสภาพนั้นไว้อยู่ นี่เขาแบบเหมือนเป็นแบบที่เก็บข้าว เก็บสำเบียง เก็บเสบียงค่ะ เขาเล่นอะไรกันทำไมเสียงดัง ฮะ กลับมาแวะที่บ้านแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เราจะไปกันต่ออีกที่หนึ่งนะคะ เปลี่ยนตัวไกด์เด็กก่อนนะคะ ไกด์เด็กคนแรกไม่สบาย <laughs> วันนี้เรามาถึงที่สวนสาธารณะโยโรนะคะ ก่อนอื่นเรากินอะไรกันก่อนนะ ร้านแบบ ร้านตรงทางนี้เลยค่ะ ไม่รู้มีอะไรขายอะไร ขายอยู่หรือเปล่าด้วย เข้ามาในร้านแบบไม่มีผู้คน เขาขายอยู่หรือเปล่า ร้านโรเข้ามาค่ะ คุณตาคุณยายทำกันอยู่2คน อันนี้นะคะ ชาชูราเมงของเลโออ่ะ อ้าวเมื่อวานหนูก็เพิ่งกินป่ะ เมื่อวานหนูก็กินชาชูราเมงนะ ของพี่หมูกินแบบเย็นๆนะคะ ซารุอุด้ง ก็มีแค่เส้นกับ น้ำไม่มีหมูอะไรเลย <laughs> อันนี้ก็เลโอสั่งมานะคะ คุชิคัตสึของโปรดเขา ไม่รู้ร้านนี้จะเป็นสไตล์ไหน แต่ก็ดูน่ากินอยู่นะ
<chuckles> เอ๊ะ ถึงกับเป็นทอมมี่ซุปด้วยเหรอครับ <chuckles>
อ๋อ มันเป็นคัตสึด้งแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบนาโกย่า
อืม
อันนี้คือคัตสึด้งนะคะ คัตสึด้งแบบกลางๆทั่วไป ไม่ใช่แบบของนาโกย่า ไม่ค่อยได้กินนานมาก เพราะวันๆกินแต่ของนาโกย่า
อืม
ก็จะแบบว่าราดด้วยไข่นะคะ เป็นคนละสไตล์กับของนาโกย่า กินของหวานต่อซอฟต์ครีมนะ เติมพลังกินอิ่มเรียบร้อยต่อไปก็ได้เวลาเดินค่ะ วันนี้เดินออกกำลังกายนะคะ อ้าว แดดร้อนขึ้นมาเชียว <laughs> นี่เราก็จะเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไปน้ำตกค่ะ เอาพี่หมูบอกว่าไม่ไปปราสาทกิฟุ เดินกัน อันนี้ก็เดินกัน <laughs> แต่ว่าเดินไม่ชันมาก อันนี้เดินไม่ชันน่ะ กิฟุมันชัน อ๋อ มันต่างกันนิดนึง ร้านเขาก็เปิดนะเนี่ย วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ไม่มีลูกค้าไม่มีคนมาเท่าไหร่เงียบๆระหว่างทางเดินขึ้นไปบนน้ำตกนะคะ ก็มีร้านค้าต่างๆ แบบเก่าแก่ ก็แบบเก่าแก่มากจริงค่ะ อ๋อ นี่ก็เป็นแบบเป็นร้านนะคะ ข้างในแอร์เย็น <laughs> เปิดหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมร้านนี้เราเพิ่งเคยเห็นนะคะ แต่วันนี้เขาไม่เปิด ร้านนี้น่าจะมาเปิดใหม่ เพราะว่าไม่เคยเห็นเลย เริ่มมีเห็นความน้ำตก แต่หนทางยังอีกยาวไกลค่ะ นี่คือเที่ยวบรรยากาศหน้าร้อนนะคะ
Summer takes me back to fall, when the snow begins to sing goodnight to all.
ข้างบนนี้เหมือนจะมีศาลเจ้านะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ขึ้นไปนะ เพราะว่าเห็นบันไดแล้วเหนื่อยนะคะ
Reason to my pride.
นี่ก็มีบ้านอยู่ในป่าในเขานะคะ อ๋อ เขามีรถ
And your roses are my
โอ้ ลมเย็น
remains, but not this
ก็เนี่ยนะคะหน้าร้อนมันก็จะดูแบบ เขียวขจีแต่ไม่เย็นสบายแต่ลมพัดมาก็ดีใจ แต่ได้ยินเสียงน้ำตกก็โอเคนะรู้สึกเย็นละ ก็หนทางยังอีกประมาณ300 เมตรนะคะ พักล้างหน้าก่อนค่ะ ห้องน้ำก็ทำดีนะคะเนี่ยห้องน้ำกลางป่ากลางเขา สวย มาเที่ยวแบบไม่ติดคนเลยนะคะไม่มีคนเลย มาเที่ยววันธรรมดาดีที่สุดค่ะ แล้วก็มันแบบไม่ใช่สถานที่ที่แบบว่านักท่องเที่ยวเขามากันด้วย สปีดเริ่มตกนะคะเพราะว่า เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุด เราก็มาถึงแล้วนะคะหลังจากพักไปพักหนึ่ง <laughs> นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วแต่ก็ถึงอยู่ ถึงตรงนี้ค่ะแล้วที่เหลือให้เร็วขึ้นไป คือขึ้นไปได้อีกนะคะแต่ขออยู่ตรงนี้ นี่ค่ะมาถึงจุดยังไม่สูงสุดนะคะ นู่นขึ้นไปอีกค่ะ แต่เราดีพอใจที่ตรงนี้ เราส่งเร็วขึ้นไปนะคะ <laughs> เราเหนื่อย 40-50 แล้วได้แค่นี้ ถึงน้ำตกแล้วเราก็เดินลงได้ค่ะ เดินลงนี่ไม่เหนื่อยนะคะเดินลงอย่างเดียวสบายๆถึงเลยเร็วมากตอนไปไกลมาก พักสักครู่นะคะล้างหน้าล้างตาอันนี้คือตัวจักจั่นนะคะอุ้ยคืนนี้น้องเขาออกมาจาก ไหนลูกจากในดินเหรอ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ พักผ่อนที่บ้านกันต่อนะคะแล้วค่อยไปส่งพี่หมูที่รถไฟทีนึง น่ารักทุกคน พี่หมูไปเที่ยวเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกมากครับก็ได้ไป ที่ที่แบบนักท่องเที่ยวไม่ได้ไปครับครับ
ไปแบบว่า
มาเที่ยวกันเยอะๆครับจองมา Japanbb ทัวร์ไกลบ้านครับ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่
บริการ บริการเป็นเลิศครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปส่งพี่หมูกันนะคะ มาถึงสถานีเรียบร้อยค่ะขอบคุณพี่หมูมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่
เดี๋ยวมารอบใหม่นะครับ <laughs>
บ๊ายบาย ค่ะมาใหม่ค่ะค่ะ
มาเป็นแบบลูกค้าครับพอดีเป็นแฟนคลับเขามาตลอด
สนุกไหมคะ
<laughs> สนุกครับสนุกโอเคเลยก็ฟินครับเจอเด็กๆเจออะไรครบ
มาส่งพอดีขอบคุณมาก
ครับ สวัสดีครับ
เราก็มารับคุณอาวาสกับน้องพา ก็คือเป็นนะคะเป็นลูกศิษย์รุ่นบุกเบิกของคุณตา ของคุณตานะคะนี่มาเที่ยวกันต่อพอดีค่ะรับแขกต่อไปค่ะขึ้นรถ <laughs> ขึ้นรถค่ะมีแขกเยอะนะรับแขกต่อ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะพาคุณอาวาสและน้องพามาซื้อของที่ซุปเปอร์ก่อน เพราะว่าจะไปทำอาหารไทย <laughs> ทำอาหารไทยให้กิน <laughs> ใช่ใช่ก็คืออาวาสกับน้องพาเคยมาแล้วเมื่อ5
เราก็ไปเดิน
ปีที่แล้ว ตั้งแต่บ้านเพิ่งสร้างใหม่ใหม่ๆ มาเจอคนแรกๆเลย แล้วเพิ่งได้ใหม่ทีนึงเด็กโตแล้ว ก็ไม่รู้ว่าต้องซื้ออะไรบ้างนะคะ ก็ให้แบบคุณอาเขาเลือกเอา
เป็นกล่องไหม
คือจะหาซี่โครงหมูไปทำน้ำซุปแต่มันไม่มีนะคะ ปาดลูก
สวัสดีครับมา น่ารักจังเลย
โอ้นั่งนิ่งใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายวาดลูก
สวัสดีค่ะก่อนคนสวยเร็ว
ตอนนั้นลีน่าเขา3 ขวบไงเขาจำไม่ได้อ่ะ เขายังเด็กมากเดี๋ยวดูของก่อนนะคะ
ได้
โรตีสายไหม
นี่ไงปลากรอบ
เช็คก่อนแต่น่าจะไม่เป็นอะไรหรอกมันทนอยู่มันทน
ไม่เป็น ไป
อ๋อปลากรอบ
เอาใบมะกรูดใส่แอบมา
อะไรคะเนี่ย
ขนมลองดูไม่ใช่
เอามาทำขน ม เอาขนมเอามากินเหรอคะ
ขนมแบบจีน
ขนมมาฝากขนมจีน
เนี่ย เหมือนขนมโกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเคยไหม
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะโอกิม
เนี่ย ขนมถั่ว
จบนะคะของมาอีกโอ้โห
อันนี้ก็มีโคราช
อ๋อหมี่โคราชของชอบนะคะ
คุณตา นี่ก็มะพร้าวที่จะมาใส่ทอดมัน
อ๋อที่คุณตาจะให้มาให้คุณตาจะให้คุณยาย่วาดมาทำทอดมันให้เด็ก
ใช จ้า
ลาโนลา
ลิคูเร็วลิคูมาจับออกหน่อยลูก อ่ะลิคูจับออก อันนี้ทอง
อ๋ออันนี้ฝอยทองเวลาทำขนมครกกินนะคะเลยนี่ต้องมีฝอย่ทองอีกอ้าว
ใช ปึ๊บ
ก็
อันนี้น้ำยาขนมจีน
ขนมจีน
อันนี้กระเป๋านี่หมดแล้วแบ่ง
อันนี้ต้องขอบคุณคุณเอ๋มากเลยนะคะ
แบ่งกระเป๋าอันนี้
เนี่ยโห
เส้นขนมจีน
เส้นขนมจีนอย่างเยอะอ๋อี
เส้นขนมจ นแล้วก็
เส้นเยอะมากวุ้นเส้นอีกนะคะมีหลายอย่างมากอุปกรณ์การกินอีกนะคะโอ้โห
เส้นวุ้นเส้น น้ำพริก เผื่อตำส้มตำจับยวน
เส้นก๋วยจั๊บแบบเส้นอุบลของแท้
เอาหนังยางรัด
เพราะว่า คุณยายว่าก็คนอุบล คนอุบลนะคนอุบ้ลแล้วก็มีบรรดาแมวแมว่
ใช่แล ว อันนี ก็โรตีนะ
มีนาเตียคะ
เป็นยังไงบ้างไม่หรอกเขา
นี่
หน้าบืดบ้าหน้าแบบว่า
รู้
หือ
ลืมตอนเด็กไงมานี่นะมีไหมคะมีนะป้าตอนเด็ก
มีพี่นาด้วย
นี่นะตอนหนูเล็กๆอ่ะ
แต่ภาพมันเก่ามะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยหนูก็อยู่ในนี้นะนี่
นี่ไง
น้องเคยกินอะไร
นี่ไงนี่นะตอนนั้นยังเล็กๆถ่ายกับพี่พาใช่นี่นะตอนเด็กเด็กมาก นี่ก็เหมือนเดิมนะกิจวัตร พาหมาออกมานั่งเล่นวิ่งเล่นนะ อันนี้คือพี่พาให้ดูกันว่าเนี่ยตอนเลโอเล็กๆนะ ไปเที่ยวกันกับพี่พากับคุณยายเร็วอ่านนะบอกเอ้ยลืม <laughs> จนแบบตัวสูงกว่าพี่พาไปแล้วอะ เทียบความสูงเลโออยู่นะแบบโตขึ้นมาก ไม่เจอกัน5 ปี <laughs> คือน้องไลล่าเขายังไม่ได้แบบเจอเทียร่าแบบตัวเป็นๆนะคะ เขาจะมองเห็นเทียร่าเป็นอะไรอะของเล่นหรืออะไรเพราะเขาตัวเล็กมาก ไม่เหมือนแมวตัวอื่น มองใครอยู่เนี่ย มองลูน่าละสิลูน่าคู่ปรับหนูอะหนูเป็นคนที่แบบเห็นลูน่าไม่ได้อะนะ กับแมวตัวอื่นไม่อะไรทำไมกับลูน่าต้องแบบชอบวุ่นวายกับเขาอะ แล้วก็อันนี้อาลัวนะคะ พี่หมูเอามาฝากค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวต้องชิมก่อนนะคะ ชอบกินอาลัว นี่เพิ่งได้แบงค์หมื่นเยนใหม่กับเขานะคะ แบงค์อื่นยังไม่เคยเห็นเลย นี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยค่ะ
แม่สี ไทยนุ
มันก็ดูแปลกตาดีนะคะเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเลย
น้ำยา
ก็วันนี้ไม่ได้ทำ
แม่สี
ไม่ก็วันนี้ก็ง่ายๆนะคะ ขนมจีนน้ำยากินกันก่อนตอนเย็น
ค่ะนี่เห็นไหมยกมาข้างนอกไหม เนี่ย
มีความ
เขาเรียกว่าจับขนมจีนเนี่ย
ทำขนมจีนนะคะ
เอามาจะโชว์ให้เลย เนี่ย
เยอะมากเอาเป็นแม่ค้าตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เป็น เคยทำคุณยาย
อ๋อ
ทำขนมจีนขายอยู่ นี่เห็นไหม อาศัยถ้าเราจะใช้เราก็หยิบไปที่
เอ๊ะคุณอาวาสเป็น
เป็นคุณครู
คุณครู เป็นคุณครูนะคะ
เขาเรียกว่าจับอันูนี้คือหนึ่งจับ
คุณคร แต่ก่อนเป็นคุณครูอยู่ที่ไหนนะคะ
ม่วง30จ้า
เอ้า อะ
อ่ะ
สุรศักดิ์ไม่ใช่เหรอ
เกษียณสุรศักดิ์แต่เป็นคนม่วง 30
อ๋อเกษียณที่สุรศักดิ์อ๋อ อ๋อเคยอยู่ที่โรงเรียนที่อำเภอม่วง 30มาก่อนแล้วก็ถึงไปอยู่
ใช่ ใช่จ้า
สุรศักดิ์นะสุรศักดิ์มนตรี
ใช่ค่ะ นี่เห็นไหม
โอ้โหนี่มันนั่งทำกันบ้าน
'Cause at times I think of leaving, my mind takes me back to fall, when the snow begins to sing goodnight to warm.
เดี๋ยวมากินขนมจีน จะเติมพริกกับลูกมันเผ็ดนะมันเผ็ดแล้วมันเผ็ดแล้ว
เหรอแล้วหนูจะ
นี่พี่พาก็เป็นสายวิทย์นะคะเภสัชนะคะเภสัช
ผักไม่ใส่เลย ไม่ว่าเด็กไทยเด็กญี่ปุ่น ไม่ชอบทาน
ข้างบนสี่ โอเค เผ็ดไหม ไม่เผ็ด อ๋อโอเคกินได้เลย
ใส่ผักด้วย
นี่คือก็กิน
ผักคือแตงกวา
ขนมจีน เผ็ดเหรอ
ผักคือแตง กินให้หมดกินให้หมด
พูดว่าอีหยังเพราะคุณยายชอบพูดใช่ไหม หนูเลยรู้อ่ะอีหยังสิคะ
อะเร็ว
あおりこと。
อ่ะอีหยังอีหยังอีหยัง อ่ะพูดอีหยังก่อน น่ะเขารู้ว่าถ่ายแล้วไม่พูดไง เออเอาให้คุณยายว่าดู
นี่ลงวันที่เรียบร้อยนี่เนี่ยวันก่อนไอ้หัดเขียนลิคุนี่แหละ อันนี้ว่าภาพอะไรอ่ะเนี่ย
วงกลมอะ
ボール。
ลูกบอล วาดลูกบอล
玉ねぎ。
อันนี้น่าจะ
อันนี้วาดอะไรนะหัวหอมนี่ หัวหอมอันต่อไป
เนี่ย
อันนี้ดอกไม้อ๋อใช่ตอนป .4 วาดตอนป .4 เออใช่ใช่วาดตอนป .4
これは
ดูเขาเป็นน้องพาดูเขาเป็นชิ้นเป็นอัน
อ๋ออันนี้ไม่เก่งเลยใช่ไหม อันล่าสุดอันล่าสุด
เนี่ยภาพนี้ เนี่ยสวย
อันนี้สวย นี่นะก็กินนะคะ กินขนมจีนกันได้ทุกคนนะ
มาก
แล้วพบกันในคลิปกันนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ เจอกัน
But I will never leave your side. You're the reason to my pride. Never wither and runs dry. And your roses are my guides. Goodbye, my friend. Our love remains, but not this way. I'm in your garden as a take. I know you'll meet me here one day.